เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ปรับตัวเข้าสู่แดนลบไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดลบในวันจันทร์นะครับโดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่ม Healthcare รวมทั้งความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเนื่องจากมีการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐหรือที่เรียกกันว่าการชัตดาวน์นั่นเองทำให้เฟดนั้นขาดแคลนข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างไรก็ดีครับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ NASDAQ นั้นปิดในแดนบวกขานรับข่าวการทำข้อตกลงด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ระหว่างบริษัท Amazon และก็ OpenAI ครับ การปิดหน่วยงานรัฐบาลนะครับหรือว่าชัตดาวน์นั้นได้ย่างเข้าสู่วันที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับในวันจันทร์ทำให้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนั้นถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเลยซึ่งส่งผลให้ผู้กำหนดนโยบายแล้วก็ภาคธุรกิจนั้นขาดข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญในการตัดสินใจ ทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์นั้นก็ออกมาเตือนนะครับว่าการขาดข้อมูลดังกล่าวอาจจะทำให้การคาดการณ์ของตลาดนั้นถูกบิดเบือนไปและก็ทำให้การตัดสินใจในการลงทุนของภาคเอกชนต้องล่าช้าออกไปด้วยเช่นกันครับ ทางด้านของเฟดนะฮะหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับหลังจากที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ส่งสัญญาณชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปเนื่องจากปัญหาชัตดาวน์นั้นทำให้เฟดนั้นต้องขาดแคลนข้อมูลที่สำคัญนะครับแล้วก็ล่าสุดเจ้าหน้าที่เฟดยังมีความเห็นที่ขัดแย้งเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยโดยคุณสตีเฟนมิแลนนะครับหนึ่งในสมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดให้การสนับสนุนการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมขณะที่คุณออสตินกุสบี้นะครับประธานเฟดสาขาชิคาโกก็ใช้ท่าทีที่แบบว่าระมัดระวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมเนื่องจากเงินเฟ้อยังคงสูงกว่าระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงๆเลยนะนักลงทุนนะผมจะบอกว่า คุณสตีเฟนมิแลนเนี่ยต่อให้เขาอยากจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมากกว่าคนอื่นเยอะเลยมันก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรกับตลาดถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นไม่ได้หนุนทองขนาดนั้นเพราะว่าคุณมิแลนเนี่ยเป็นคนที่มาใหม่และก็เป็นคนที่สนับสนุนแนวคิดสอดคล้องเดียวกันกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยซึ่งก็คืออยากจะลดดอกเบี้ยเยอะๆเพราะตลาดเขารู้อยู่แล้วว่าธนาคารกลางคนนี้นั่นเป็นสายพิราบภาษาการเงินนะครับสายพิราบหมายความว่าอยากจะลดดอกเบี้ยเยอะๆนะฮะอยากจะกระตุ้นตลาดหุ้นกระตุ้นทองคำอ่ะพวกนี้ คนพอเวลารู้มาแบบนี้แล้วนะครับมันก็เลยไม่ค่อยจะมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่ครับนักลงทุนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ประเด็นตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับมันคือประเด็นที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับถ้าหากว่านักลงทุนได้ดูตัวดอลลาร์จริงๆนะเราจะเห็นว่าเนี่ยครับเขาฟื้นกลับขึ้นมาที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเจ็ด แล้วเดี๋ยวอีกนิดเดียวครับประมาณระดับหนึ่งร้อยก็น่าจะเริ่มมีการรายงานข่าวแล้วล่ะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับลักษณะการฟื้นตัวกลับมาเป็น U shape เลยเห็นไหมฮะยอดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยจุดสอง แล้วก็ rebound bounce กลับขึ้นมาเลยทำให้ช่วงนี้ราคาทองคำของเราเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยครับไม่สามารถกลับไปที่ยอดดอยเดิมได้ยังไงพี่ๆฝั่งขา buy เราก็คงจะต้องเฝ้าระวังกันหน่อยแล้วล่ะคนที่อยู่บริเวณยอดดอย มาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ปิดบวกไปเจ็ดเซนต์นะฮะรับ โอเปก Plus ระงับการผลิตเพิ่มเติมในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้า สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์หลังจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และก็ชาติพันธมิตรอย่าง โอเปก Plus ได้ตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในไตรมาสที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ดีนะครับราคาน้ำมันนั้นก็ขยับปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยเนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดและก็ข้อมูลภาคการผลิตที่อ่อนแอในประเทศเอเชียอีกด้วย ในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมากลุ่ม โอเปก Plus นั้นมีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นระดับเดียวกันกับที่ปรับเพิ่มในเดือนตุลาคมและก็เดือนพฤศจิกายนครับ แต่ก็ได้มีการตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตนะครับในไตรมาสที่หนึ่งประจำปี หกเก้า ซึ่งบ่งชี้ว่ากลุ่ม โอเปก Plus นั้นเริ่มชะลอแผนการทวงคืนส่วนแบ่งตลาดเนื่องจากมีความกังวลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดครับ นักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley นะครับก็ได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าสู่ระดับ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจากระดับ หกสิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหลังจากที่ โอเปก Plus ประกาศระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าเช่นกันครับนี่คือข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันดิบนะครับนักลงทุนและปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำครับเมื่อคืนนี้ทองสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้นะครับจับตาจ้างงานภาคเอกชนประเมินดอกเบี้ยเฟดแต่สุดท้ายเพิ่งจะมีการย่อตัวลงมาในช่วงเช้าตรู่ของบ้านเรา สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนั้นปิดตัวดีดขึ้นเหนือระดับ สี่พัน ดอลลาร์ในวันจันทร์ที่ผ่านมาขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐจาก Automatic Data Processing Incorporated หรือว่า เอ ดี พี ในวันพุธนี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมของธนาคารกลางสหรัฐ การปิดหน่วยงานรัฐบาลนะครับก็อย่างที่ผมได้เล่าไปนะฮะยาวนานมาแล้วกว่า สามสิบสี่ วันในวันจันทร์ครับทำให้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเลื่อนออกไป แต่พอดีว่าตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm เนี่ยมันเป็นตัวเลขของภาคเอกชนครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการประกาศตามปกตินะส่วนถ้าเป็นตัวเลข Non-Farm ของภาครัฐนะครับดูจากปฏิทินแล้วนะครับมันมีปรากฏขึ้นมาแล้วนะนักลงทุนในวันที่เจ็ดนะครับน่าจะมีการประกาศ Non-Farm นะแต่พอถึงหน้างานจริงๆก็คือวันศุกร์เราจะต้องมารอดูกันครับว่าเขาจะยกเลิกหรือว่าเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดอุ๊อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวลืมตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันอังคารที่สี่เดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางออสเตรเลียคาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมใครเทรดอยู่ก็ระวังด้วยนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งครับเลื่อนลงมาครับขอน้องฝั่งสหรัฐอเมริกาวันนี้มีแค่ตัวเลขนะครับดุลการค้าสำคัญไหมครับไม่เลยไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายไปรอดูตัวเลขตอนสี่ทุ่มเลยก็ได้ครับ เจ โอ แอล ที เอส Job Openings ก็คือตัวเลขตำแหน่งว่างงานเปิดรับใหม่สำคัญไหมครับตัวนี้เออก็เหมือนเมื่อคืนแหละครับไม่ได้สำคัญมากมายแค่สร้างแรงเหวี่ยงให้กับราคาทองได้หลักร้อยหลักพันจุดต้นๆไม่มีความรุนแรงที่จะสามารถทำให้ทองคำเปลี่ยนโครงสร้างหรือว่าเปลี่ยนเส้นทางได้ดังนั้น ตัวเลขเศรษฐกิจขอสรุปแบบนี้เลยว่าไม่จำเป็นต้องโฟกัสอะไรมากมายครับสามารถปล่อยผ่านได้ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวสารต่างประเทศนิดนึงครับมาดูซิว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้รายงานหรือเปล่าผมขอตรวจสอบหน่อยนะ อ่าอ่ะทำไมยังไม่มีข่าวใหม่อ่านี่ไงมาแล้วขอดูหน่อยซิ โอเคนะครับอ่า China ประเทศจีนกับรัสเซียนะครับตกลงที่จะให้ความร่วมมือกันนะครับเชิงลึกเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีความปลอดภัย strategic partner ต่างๆโอเคก็น่าสนใจนะครับแต่ก็ไม่มีผลอยู่ดี ดูหน่อยซิ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น Equity ก็คือพวกดัชนีต่างๆปรับตัวลดลงนะครับตัวนี้ก็รายงานกันไปแล้วนะ อ่ามีอะไรอีกไหม อ่าไม่มีแล้วนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม